มาครับพี่น้อง เนี่ย มนจะแกงเห็ด เขาเรียกว่าเห็ดตีนหนูนะคะ มันเหมือนตีนหนูอ่ะพี่น้อง บ้านพี่น้องมีไหม เห็นป่ะ เป็นเห็ดตีนหนู แล้วก็มีเห็ดระโงก แล้วก็เห็ดแร้ง จะแกงใส่ถั่ว ใส่ฟักทองอะไรอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่ ใบแมงลัก แล้วก็ยอดบวบเหลี่ยมนะครับ ทีนี้ ก็นั่นนะ ทำไม นั่นก็คือเห็ดแร้งนะครับพี่น้อง แล้วก็จะปิดแบบนี้ แล้วก็ตั้งเห็ดทั้งผัก แล้วก็ถั่วมนก็จะใส่ก่อนนะครับ มนก็ใส่ถั่วเน่าใส่อะไรลงไปในหม้อแล้วนะครับ เดี๋ยวมนจะมาใส่ถั่วก่อน แล้วก็ถ้าเกิดถั่วมันเปื่อยแล้วมนก็จะเอาเห็ดเอาผักลงไป แกงใส่ถั่วเน่า มีโปรตีน มีวิตามินมากๆ นะครับพี่น้อง นะ เดี๋ยวมากินกันนะครับ แซ่บๆ เนาะ
ใส่เล็บคาๆ ให้เลยค่ะ
เอาอันมันตูอ่ะ
สิเดียวอันนั้น
นี่มนแกงผักนะครับ
สีเดียวมัน
แกงผัก
โต๊ะก็
โอ้ เอาแป้งโต๊ะ อันเย็นๆ
อันนั่งผิดแล้ว อันหอยนั่นน่ะ
อันนั้นโต๊ะกว่ามันก็สตาร์ทได้นี่ละ
มันตัวเนอะนั่นมันมีอ่ะ
อันผีห้ามัดด้วย
ของ เรื่องนั้นปอผงใช่ไหม
เกิดเขียวๆ นั่นแล้ว
มันดอกตุ๊กเลยนะ นี่ใช่ไหม
ดอกดอย
ก็ปล่อยปอดำน้ำน้ำเต็ม
ห้วย อันห้วยก็หักนะ
ไหนแบบมั้งวะ
ผีห้ามัดด้วยเกิดในน่ะ
เต้ภายในมันเดียวนะ
ว่ามีในมัน
กะกาลังมาเลย มีในก่อนนะคำว่า
แล้วก็นะได้เห็นอ่ะ
ผีห้ามานุ่งหวงอ่ะ มากระจังตัว
เจียวสิจ้างเราที่พุ่นก็ตัวเขาเลยโทรรอแล้วก็ปล่อยนุ่งคุ้งอ่ะ แล้วไข่จี้ข้างแล้วก็เสียงมันดีๆ ดิมดิมดิม
เสียงมันไป พัดปล่อยน่ะ ดึกๆ อ่ะนะ เสียงมันไป ตึกๆๆๆๆ ๆ สองเนี่ยนะ
ดิมที่ว่าตัวก็
หยัง เดี๋ยวไปเนาะ
ตั้งตั้ง
มันถึงมีอยู่นะ ที่ว่าต้องปล่อยไว้ มันจำที่ดูเด้อ ว่ามันมีได้ มันถึงตัวไพ่มา มีไพ่นะ
เนี่ยครับพี่น้อง นี่ก็รอให้มันเดือด แล้วก็ให้มันสุก แล้วก็มากินกันนะครับ
เดี๋ยวก็
เนี่ยครับพี่น้อง ที่นี่ก็มนก็ปิดท้ายด้วยใบแมงลักนะครับ ปิดท้ายด้วยใบแมงลัก มาเจ้าดงอะ มาเจ้าดงอะ มาครับพี่น้อง นี่ฮะ
สวัสดีครับ
สุกแล้วครับ วันนี้มีบ่าววันเขามาร่วมงานด้วยนะฮะ มา ให้หมองก่อมเข้าขึ้นอ่ะเนี่ย มา กินได้ แซ่บๆ
มาแล้วครับ กินนำกันครับ นี่ครับ
กระเทียมสด พริกสด แล้วก็ชูรส เกลือ มะนาวนะครับ กินกับแกงเห็ดแซ่บมากเลย หันหลังจัง
สุดยอดครับ น้ำ อร่อยครับ สุดยอดนะครับ ฝีมือของพี่มนต์ครับ
ฝีมือมนต์สุดยอดเลยนะ ၼႆႉ ငွႆႈမႃး မၼ်းလႆႈမႃးၵိၼ်ၸွမ်းႁဝ်းဢႃႈ။ မိူဝ်ႈ ၵေႃႈမႃးၵိၼ်ၵေႃႈလႆႈၼေႃႈ ၶဝ်ႈၼမ် ၶဝ်ႈၼမ်။ ร้อน เผ็ด กินน้ำอ่ะ ต้องน้ำ เลี้ยงใหม่นะเว้ย เออ นั่นแหละ เห็ดละโงก မႃးၵၼ်မႃးၵိၼ်ၼႃႇ ၶဝ်ႈၼမ် ၶဝ်ႈၼမ်။ เผ็ด อร่อย ႁဵတ်းၽၢၼ်ႇဢဝ်မိူဝ်းၽွင်ႈ။
ဢဝ်။
ၵိၼ်ၶဝ်ႈ မၼ်းၵေႃႈႁၢင်ႈလႄႈၼႃႇ ၵေႃႈဝႃႈ ၵေႃႈမႃးဢဝ်ႁဵတ်းမူတ်းလႄႈ ႁႂ်ႈၶိုၼ်းမႃး။ ၵႂႃႇလႆႈမိူဝ်ႈၽုၵ်ႈ။
ဢဝ်မိုၼ်ႇ။
ပေႃးၵႃႈလႆႈႁၢမ်းၼင်ႇဢၼ်ၼိုင်ႈ။ เห็ดตีนหนูอร่อยจริงๆ นะครับ မၼ်းတေႁဵတ်းၼႆၵွၼ်ႇ။
ၼႆႉၵႆႇ။
တႄႇမၼ်းပႆႇလႆႈႁဵတ်း ၵေႃႈၶိုဝ်းၵွၼ်ႇ ၵေႃႈၶိုဝ်းမႃး မႃးၸပ်းမႃးႁႂ်ႈၽၵ်း นะครับ ว่าเราอยู่กันเหมือนพี่น้องนะครับ ใครมีก็แบ่งกันกินนะฮะ บ่าววันก็หาปลาไหลมา เขาบอกว่า บ่าววันมีน้ำใจมากเลยอะไรอย่างเงี้ย หาปลาไหลมาก็แบ่งมนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
สุดยอดเลยครับ
แต่เผ็ดมากมาก เอาน้ำมาให้พี่ตักมา
แม่ เดี๋ยวกิน
แกงเห็ดใส่ถั่วเน่านะครับ เนาะ อร่อย เผ็ดๆ แซ่บๆ เปรี้ยวๆ เผ็ดๆ
เอาไป เอา
ตักละ
เอาก่อนนะ
เอาละ กินน้ำลายเข้าน้ำหนัก
ผมก็กินข้าวน้ำ
กินนัง
ไม่รู้
มันขึ้นมามันกินได้แล้วนะ เออ โคตรครบเหรอ เผื่อขึ้นนั่นก็น่ะ หมักด้างน่ะ
เผื่อจะขึ้น
เอาเดี๋ยวของมันนั่นไหน ของโจ๊กมันไหน มันมาไหนก่อน เอาให้สวยมากเหรอ
มา
ก็หนูไม่ได้อ่ะ ไม่ใช่ทุนนั้นไม่เลยนะ ไม่ใช่กินไม่กินกังนะ เผ็ด น้ำแบบครับพี่น้อง สามถ้วยแล้วนะครับ มันอร่อยจริงๆ
บอก
อ่ะ อีกไหม เออ และ ฮะ กินเลย กิน ต้องกินอิ่มๆ ต้องกินเยอะๆ นานๆ กินทีแบบนี้อร่อยกันเหนื่อยว่ะพ่อก่อน
ครับ เห็ดอันนี้มันหายากเนาะ เห็ดตีนหนูเนี่ย
มันอยู่ในป่าชุมชนอย่างเดียวนะครับ
ครับ มันหากินยากครับ
อร่อย เขาไปอะไรรัดเปิ้นวะ พี่สาวให้น่ะ သူတေပႆႇၵိၼ်ၶဝ်ႈငၢႆႈယဝ်ႉ ႁိူၼ်းပုၼ်ႉၼႃႇ မၢင်ၵေႃႈတေႃႈ။
မၢင်။
တေႃႇပႆမိူင်းသုၵ်ႉသၵ်ႉၵေႃႈ တွင်ႈၵိၼ်တင်းၸဝ်ႉၼႃႇ။ ၶႅၼ်းၶႂ်ႈၼွၼ်းၼႃႇၵေႃႈ မႃးလပ်းလူး ၶႂ်ႈထွမ်ႇၼၼ်ႉထွမ်ႇၼႆႉတႄႉၼႃႇ ပိူၼ်ႈဝႃႈၼၼ်ၼႃႇ။ ဝႃႈ ทั้งหมด ก็เหมือนกัน เอาไข่ไหม
พอแล้วครับ
พอแล้วเนาะ มันก็อิ่มพอดีละ กินไหว อร่อย แกงเห็ดมันร้อนจริง
ๆ ร้อน อร่อยครับ มันหอมครับ หอมบวบ แล้วก็หอม
หอมเห็ด
ใบแมงลัก
พริกกะเหรี่ยงตำใส่กระเทียม สุดยอดนะครับ สำหรับกินกับแกงเห็ดนะครับ ลองดู ใส่มะนาวด้วย
ใส่มะนาวด้วย เปรี้ยวๆ
เกลือชูรสเท่านั้นนะครับ โอเคครับพี่น้อง มนต์ชีวิตคนไตต่างแดนกับบ่าววันนะครับ น้องลิน เราก็จะลาพี่น้องไปก่อนครับ สำหรับคลิปแกงเห็ดเผ็ดร้อนๆ นะครับ ของมนต์นะครับ อร่อยมากๆ จริงๆ นะครับ สามถ้วยสี่ถ้วยเลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ